สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนาน่าก็มาโคกหนองนาค่ะ ตอนนี้เราก็ทำระบบน้ำค่ะ นะคะอันนี้เป็นท่อแรงดันค่ะ เราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทำน้ำค่ะ นี่นะคะเป็นระบบน้ำค่ะ แล้วต่อน้ำมาจากตรงนู้นนะคะ เรายังไม่เอาแทงน้ำขึ้นที่สูงนะคะ เพราะว่าราคามันแพงค่ะ ได้ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะบนตรงนู้นนะคะปิดน้ำฝั่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่า4 โมงแล้วค่ะ มันไม่มีแดดนะคะเราจะปิดน้ำตรงนี้แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะคะ เราจะเปิดไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาตอน 8-9 โมงค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ ถ้ามีแดดนะคะ เขาก็จะรดน้ำต้นไม้รอเราค่ะ เพราะว่าเราใช้ระบบสปริงเกอร์นะคะ นี่ค่ะสปริงเกอร์ที่เราทำนะคะ ถ้ามีแดดน้ำก็จะออกมาค่ะ แล้วเขาก็จะ รดต้นไม้ให้พวกเรานะคะ ต่ออ้อมสระไปเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ เราไม่ต้องปิดเลยค่ะ เราเปิดไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่มาตอนเช้าค่ะ เราจะมาตอน 8-9 โมงค่ะ แล้วพอเรามานะคะเราก็ปิดวาล์วเลยค่ะ เพราะว่ามันจะรดน้ำจนชุ่มให้เราเลยค่ะ ค่ะกำลังจะทอดยอดค่ะ ไปดูฝั่งนู้นนะคะ พอสายๆมานะคะ เราจะปิดฝั่งนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีแดดนะคะ แล้วน้ำก็จะขึ้นไปข้างบนค่ะ นู่นนะคะ สายต่อท่อสปริงเกอร์ค่ะ เวลาเราจะเปิดสปริงเกอร์นะคะเราก็ เอาขึ้นมาแล้วก็เสียบท่อตรงนั้นค่ะ พอเราใช้น้ำเสร็จรดต้นไม้ทั่วแล้วนะคะเราก็จะปล่อยน้ำลงตรงนี้ค่ะเพิ่งปล่อยน้ำได้วันเดียวนะคะ นี่นะคะคือสายเสียบต่อสปริงเกอร์ค่ะ ให้น้ำมาไหลตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราจะปลูกหญ้านะคะ แล้วก็ปลูกผักหวานค่ะ ว่าใกล้ป่านะคะ นี่คือป่าของเราค่ะ แล้วต่อสปริงเกอร์ไปสุดเลยนะคะ 200-300 เมตรค่ะ ไปยันท้ายสวนเลยนะคะ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ปลูกอะไรมากนะคะ เราจะปลูกท้ายสวนค่ะ ตัวนี้คือหญ้าหวานนะคะ แต่อาจจะตายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอามาปลูกใหม่นะคะ ต่อสายยางไปยันท้ายสวนตรงนู้นเลยค่ะ ตรงท้ายสวนของเรานะคะเราปลูกหวายค่ะ นี่นะคะเราปลูกหวายค่ะ ฝั่งนี้นะคะปลูกต้นไผ่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวด้านหลังนะคะ น้องนาน่าจะเอาต้นขามาปลูกค่ะ แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นนะคะ ตรงนี้เป็นนานะคะ แล้วก็คลองไส้ไก่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราเอาดินมาใส่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่เลี้ยวรถนะคะ เราเอารถเข้ามาค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกไปทางที่เราเข้ามาค่ะ ดินที่เราเอามาใส่นะคะ ดินลูกรังค่ะ แล้วก็ผสมดินเหนียวนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ น้องนาน่าก็จะเอาต้นไม้มาปลูกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นค่ะ ซอยนี้นะคะ เราเตรียมปลูกต้นไม้ค่ะ เราจะเอาไปต่อกับสปริงเกอร์นะคะ แต่ว่าระบบน้ำเรายังไม่ดีพอค่ะ เพราะว่าเราไม่มีแท้งสูงนะคะ ความดันน้ำจะไม่แรงค่ะ นี่นะคะ น้ำของเราค่ะ และน้องนาน่าก็เอาต้นกล้วยมาปลูกอยู่แล้วนะคะ ดูข้าวของเรานะคะ ข้าวกำลังงามค่ะ
อ้าวนี่เขาเหรอ
ข้าว ตรงนี้เราปลูกมะพร้าวนะคะ ปลูกข้าวไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะเราปลูกเยอะเลยค่ะ เราปลูกทุกอย่างที่เราอยากจะปลูกค่ะ แล้วก็ที่เราอยากจะกินนะคะชะอมค่ะ
อ้าวพี่ไม่ชอบเหรอ
นี่นะคะเราปลูกผักหวานแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็นชะอมหมดเลยค่ะ เปิดดูค่ะ นี่นะคะถังน้ำของเราค่ะ สรุปเราวางถังน้ำไว้ข้างล่างนะคะ แต่อันนี้นะคะเราไม่กล้าเอาขึ้นวางค่ะ เรากลัวมันพังนะคะ นี่นะคะ เราสามารถต่อสายสปริงเกอร์ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงนู้นเลยค่ะ ยืนต้นฝั่งนี้นะคะ ที่เราปลูกค่ะ ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะม่วงค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ปลูกบ้านค่ะ แต่รอดินแน่นก่อนนะคะ เราถึงจะปลูกบ้านค่ะนะคะ เราขุดหนองเสร็จภายในเดือนมีนาค่ะ แล้วเราก็เพิ่งต่อระบบน้ำเสร็จนะคะ หลังจากที่เราทำน้ำเสร็จนะคะ เราก็เริ่มปลูกต้นไม้ในช่วงสงกรานต์ค่ะ เขาแนะนำให้เราปลูกหน้านี้นะคะ เพราะว่าในหน้าฝนค่ะ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ รอดูโคกหนองนาของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อค่ะ ให้กำลังใจช่วยพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนาน่าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้นะคะไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ